สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย นะคะกับบรรยากาศช่วงเย็นเนาะ ที่นะคะจะพาทุกคนมานะคะสำรวจนะคะ location นะคะกับ location ที่เรามีพิกัด มานะคะนานมากแล้วนะคะแต่เพจล่าพิสูจน์เองไม่เคยนะคะไม่เคยมาสำรวจ เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ไม่เคยสิเคยเคยมาปักพิกัดไว้นะคะแล้วก็เคยนะคะมาเก็บพิกัดนะคะเก็บรายละเอียดงานไว้นะคะแต่เราเองเราก็ไม่ได้เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาพิสูจน์เราก็ไม่ได้เข้านะคะเข้ามาสำรวจนะคะเรามาปักพิกัดนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดงานเท่านั้นวันนี้นะคะเรามีโอกาสนะคะได้เข้ามานะคะเพื่อที่จะทำการสำรวจ location นี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เมตตากดไลค์กดแชร์หรือสนับสนุนเพจก็ได้นะคะก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ไป ทุกคนคะ location นี้นะคะมันเป็นสถานีนะคะเป็นสถานีร้างนะคะสถานีร้างนะคะที่ทิ้งร้างลงนะคะ ก็นะคะวันนี้เรานะคะกลับมานะคะ เพื่อที่จะมาสำรวจ location เพราะว่าอย่างที่หนูบอกไว้ว่าเรามี location แต่เราเองเราไม่เคยเข้ามาพิสูจน์ใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะมานะคะ ไป ยุงเยอะมากนะคะ มา สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ทุกคนคะที่นี่มันเป็นนะคะ สถานี ทิ้งร้างนะคะ ก็อย่างที่หนูบอกว่าสถานที่ทิ้งร้างรกร้างนะคะมันมักจะมีนะคะสู่อ่าบินเขาเรียกอะไรพวกสัมภเวสีมาหลบซ่อนมาอาศัยอยู่นะคะ นี่ทุกคนคะ คือเป็นสถานีนะคะสถานีข่าวนะคะร้าง เขาเรียกสถานีนะคะ ไป ทุกคนยุงเยอะมากเลยในกลางวัน นี่ นี่นะคะข้างบนนะคะด้านบนจะมีป้ายนะคะ ข้างบนหนูขออนุญาตปิดละกันปิดมือไว้นะคะ เฮ้ยอย่างนี้ ทุกคนคะหนูขออนุญาตปิดไว้นะคะมันเป็น ให้ดูนะทุกคนคะให้ดูนะ ให้ดูนะคะ ที่นี่นะคะเป็นนะคะ เออ เห็นไหมคะ เห็นปะ ทุกคนเห็นเห็นป้ายชัดนะคะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานีข่าวทิ้งร้างนะคะ อ่ะเห็นไหมคะป้ายป้ายชัดเจนนะ สถานีข่าวนะคะ ขออาร์เอกอาวนะคะสถาสถานีข่าวสื่อสารเนาะอ่ะชัดเจนนะหนูชัดเจนพอนะคะทุกคนคะ อ่า โอเคนะ อ่า location นี้นะคะเป็นสถานีข่าวร้างนะคะสถานีข่าว ร้างนะคะ ไม่ใช่บ้านอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นสถานีจัดข่าวนะคะทิ้งร้างอ่ามาทุกคน ปึ๊บ อ่าเรามาดูด้านในกันนะทุกคนคะก็อย่างที่หนูบอกที่นี่นะคะเป็นสถานี นะคะสื่อสารทิ้งร้างนะคะก็มันจะถูกปิดนะคะนะคะปิดตัวลงนะคะเนื่องด้วยนะคะเศรษฐกิจหรือเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทิ้งร้างนะคะทุกที่ที่มีการทิ้งร้างนะคะมันจะมีพวก ผีพวกสัมภเวสีเล่ร่อนเนี่ยค่ะพวกเขาเรียกอะไรนะ สัมภเวสีเล่ร่อนที่ไม่มีที่ไปนะคะก็จะมาอาศัย location ร้างพวกเนี้ยนะคะอยู่อาศัย ตามความเชื่อนะคะของคนโบราณนะคะทุกที่ที่มันมีการทิ้งร้าง ไม่มีประวัติการเสียชีวิตนะคะ ไม่มีประวัติการเสียชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ทุกคนดูนี่อ่ะ อันนี้นะคะเป็นช่องรับข่าวสารเห็นไหมคะ ช่องรับข้อมูลข่าวสารเห็นไหมทุกคน ก็ที่นี่ปิดตัวลงนะคะเนื่องด้วยเศรษฐกิจนะคะมันเป็นสถาน เป็นนะคะเป็นสถานที่นะคะ ที่เขาเอาไว้จัดข่าวสาร อย่างใครมาดูตอนแรกที่หนูดูให้ดูป้ายหัวนะคะป้ายข้างหน้านะคะเขาเป็นสถานีจัดข่าวทุกคนค่ะ เรามานะมาดูบทอ่าเขาเรียกนะมาสำรวจ location กันเนาะ location นี้นะคะหนูมีเมื่อสัก เมื่อสองถึงสามปีที่แล้ว ตัวหนูเองอะหนูไม่เคยมา ไม่เคยมาพิสูจน์ วันนี้ขออนุญาตมาสำรวจ location นะคะ ถือว่าเป็น location ใหม่ของเราเพราะเรามีมาสามปีแล้วเราก็ไม่เคยเข้ามานะคะ วันนี้ทุกคนมาดูกันนะคะว่า ยุงเยอะมากเลยค่ะ นี่ทุกคนคะมันเป็นสถานีนะคะจัดข่าวสาร เห็นไหมคะ นะคะทุกครั้งนะคะก็จะมีการนะคะรับ เออพูดเลยไอ้จอกพูดพูดพูด ฮะ ก็ไม่มีการเสียชีวิตใดๆทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นศูนย์จัดข่าวอะค่ะสถานีจัดข่าวนะคะมันก็ทิ้งร้างลงนะคะเนื่องด้วยเขาปรับนะคะปรับระบบสัญญาณปรับสถานีนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ นะคะ อืม มาพาทุกคนนะคะมาสำรวจ location ด้วยกันนะคะ เฮ้ย กล้องนะคะวันไหนเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์อีกทีนะคะ กับนะคะ สถานที่ทิ้งร้างนะคะที่มีพวกสัมภเวสีเล่ร่อนนะคะมาอาศัยอยู่ ตามความเชื่อนะคะสถานที่ร้างก็จะเป็นประมาณนั้น ยุงเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้มีตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่เจอเด้อ ไม่ไม่เจอ ก็สำรวจไว้เบื้องต้นนะคะล้อมรอบก็เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ยุงเยอะมากอ่ะ มันเป็นป่าทุกคนมันจะมีแต่ยุงแบบ เยอะอะค่ะ ก็ที่นี่นะคะอย่างที่บอกมันทิ้งร้างนะคะเป็นสถานีนะคะที่ทิ้งร้างแล้วก็ปิดตัวลงเนื่องจากเขาย้ายนะคะย้ายไปอยู่นะคะสถานีใหม่สถานีนี้นะคะเลยปิดตัวนะคะทิ้งร้างลงทุกคนค่ะ เพราะว่าถามว่าหนูรู้ได้ไงประวัติเพราะว่าประวัตินะคะ หนูเป็นคนหา location ใช่ไหมคะ หนูก็จะทราบเรื่องประวัติดีอยู่แล้วทุกคนคะเพราะ location นี้มันเป็นพิกัดที่ตัวหนูเองล่าพิสูจน์ survey นะคะเป็นคนหาไว้เมื่อ อ่าน่าหนูไม่แน่ใจน่าจะสามปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยแหละค่ะ แต่วันนี้ หนูกลับมาสำรวจก่อนนะคะเพื่อวันไหนเราจะเข้ามาพิสูจน์กับนะคะ location ร้างแห่งนี้นะทุกคนค่ะ แล้วก็เขาบอกนะคะคนนะคะที่ เคยอยู่เนี่ยเขาพบเห็นนะคะพบเจอ นะคะ เขาบอกเขาพบเห็นพบเจอนะคะเหมือนจะเป็นเจ้าที่ เขาเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าเป็นคนแก่ เป็นคนแก่เป็นผู้ชายแก่นะคะนุ่งขาวห่มขาวนะคะมายืนนะคะ อยู่ประจำช่วงเวลาเที่ยงคืน ที่พบเจอพบเห็นกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะท่านใดมาไม่ถึงเอาอย่างบางคนบอกใช่หรือเปล่าไม่ใช่บ้านนะทุกคนคะหนูจะให้หนูจะซูมให้ดูแป๊บนึงนะ ทุกคนให้ดู อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ โอเคไหมคะ มันเป็นสำนักข่าวนะคะมันเป็นสถานีแหละ สถานีข่าวนะคะเผื่อใครมาไม่ทันอยากดูนะคะ ว่า location นี้เป็นอะไร ก็อย่างที่หนูเรียนไว้นะคะเป็นสถานีข่าวนะคะ ไว้จัดข่าวสารไว้สื่อสารนะคะเกี่ยวกับข่าวนะคะข่าวมวลชน นะคะสถานีป้ายชัดเจนนะ มา เป็นป้ายนะคะป้ายที่ปุ๊บเห็นปะเห็นเปิดละไป ไปแล้วมันมีโซนหนึ่งนะคะที่เขาเลี้ยง หืยุงกัดนะคะเป็น สถานีนะคะสถานีกระจายข่าวนั่นแหละเอาง่ายๆทุกคนคะตามชนบทตามบ้านนอกบ้านหนูเนี่ยแหละเรียกนะคะสถานีกระจายข่าวร้างนะคะปิดตัวลงเนื่องจากเขาโยกย้ายไปอยู่สถานีสถานีใหม่มีสถานีใหม่ที่ใหญ่กว่านี้นะคะทุกคนนะคะที่ทำงานที่นี่ก็โยกย้ายไปอยู่สถานีใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ทิ้งร้าง และปิดตัวลงค่ะ ศูนย์ข่าวกระจายเสียงชุมชนยุงอู้ยุงเยอะมากเลยจริงๆค่ะ ยุงเยอะยุงเยอะ ยุงเยอะไปเดี๋ยวให้โซนหนึ่ง หนูยังอย่างที่หนูบอกนะคะป้ายป้ายนะคะป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยชัดเจนมากทุกคนคะ นะ หนูให้ดูป้ายนะ นี่เห็นปะหนูขออนุญาตเอามือบังหน่อยหนึ่งนะ ป้ายนะคะป้ายเขียนที่ชัดเจนว่าเป็นนะคะศูนย์กระจายนะคะข่าวสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้น ของหนูเนี่ยหนูทำงานนะคะบนพื้นฐานของ location จริง ประวัติจริงนะคะนี่คือล่าพิสูจน์ survey จริงๆแล้วมีอีกโซนหนึ่งปะ เดี๋ยวให้ดู ใครนะคะมาไม่ทันย้อนดูได้นะคะว่าสถานที่ตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์สื่อสารข่าวนะคะศูนย์กระจายข่าวสารนั่นแหละ ไม่ใช่บ้านนะคะเป็นสถานที่เอาไว้สื่อสารกระจายข่าวสารมวลชนนะคะ ไป คุณแม่บอกมือสวย มือหนูสวยเราคุณแม่ยุงกัดนี่ แดงเฮอเลย คุณแม่ยุงกัดมากเลย จริงๆอ่ะหนูเนี่ยให้หนูปิดนะ โอ๊ยยุง โอ้นี่ ยุงกัดแดงอะ โอ้ยแม่ จะพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็นะคะปีหน้าทุกคนคะ ปีหน้านะคะหนูจะทำงานแบบเต็มระบบนะคะอาจจะมีการนะคะเปิดเผยตัวตนนะคะอาจจะมีการร่วมทีมร่วมแจมอาจจะมีอะไรมากมายที่รายการหนูจะปรับเปลี่ยนการทำงานแล้วนะคะแต่ขอเวลานะคะ สิ้นปีหนูต้องไป คือจริงๆหนูต้องไปบวชก่อน แล้วหนูจะปรับเปลี่ยนการทำงานใหม่ ปีหน้าอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆนะคะแล้วก็จะมีอาเพจเป็นเพจอื่นๆ ที่หนูไปร่วมแจมกับเขาอาจจะมีนะคะปีหน้าขอเวลาหน่อยนะ ขอให้หนูได้ทำใจแป๊บหนึ่ง นะคะ อันนี้ โอเค อันนี้เป็นเล้าไก่ทุกคนคะ อันนี้เป็นเล้าไก่ แต่ให้ดูเล้าไก่ อุ้ยยุงยุงเยอะมากเลยเป็นเล้าโรงเลี้ยงไก่ของสถานีนะคะ โอ้ยยุง เอ้า อ่ะไป ทุกคน นี่ทุกคนคะมันเป็น เป็น เป็นที่เล้าไก่นะคะ อยากให้ทำคนเดียวทำคนเดียวค่ะคุณต้นขาก็นะคะล่าพิสูจน์หนูก็จะทำคนเดียวนะคะทำในรูปแบบคนเดียวเนี่ยแหละค่ะแต่อาจจะมีนะคะการเปลี่ยนแปลงตรงไหนรู้ไหมคะ อาจจะมีแขกรับเชิญมาเดินหน้ากล้องนะคะบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ ทุกคนนี่ งัวกัดไหมเนี่ย เดี๋ยว มาหนูให้ดูงัว ให้ดูงัวให้ นี่นะ ไหนงัวงัวงัว งัวงัวงัว เอาสวัสดีค่ะ มันกัดไหมคะ มันมันขวิดไหมคะ มัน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 จับได้ไหมอะคะคุณลุง มันมันจับได้ไหมคะ
นะครับถ้าถ้านั่นนั่นรูปรูปได้ครับ
รูปได้
ครับรูปหัว
เขาเขาจะไอ้นี่ไหมดุไหม
ฮะ
เขาดุไหม
ไม่ไม่ดูแล้วครับ
ดูเหมือนจะขี้เล่นเนาะ จับได้ไหมเนี่ย คุณลุงนี่เขาเอางัวมาเลี้ยงตรงนี้
ครับ
คุณลุงเลี้ยงไว้กี่ตัวคะ
มีตัวเดียวครับผม
เอ้า แล้วทำไมคุณลุงเลี้ยงไว้ทำอะไรคะตัวเดียวเนี่ย
ก็ก็ถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์อะครับ
คุณลุงไปถ่ายงัว
อ้าวไปซื้อลูกลูกไปซื้อ
ตัวนี้
ลูกไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์ถ่ายชีวิตก็มา
ไปถ่ายชีวิตงัวตัวนี้จากโรงฆ่าสัตว์มาในราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ก็แม่มันด้วยครับแม่มันนะ แม่มันตายครับผม
อ่า
แม่มัน หมื่นหมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพันแม่แล้วก็ลูก
ครับลูกนี่มันติดมาครับ
เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยไปถ่ายถ่ายถ่ายชีวิตแม่หรือลูกคะ
แม่ครับ
คุณลุงไปถ่ายชีวิตแม่งัวตัวนี้มาแต่ลูกเนี่ยมันอยู่ในท้อง
ครับ ครับผม ครับ
อุ้ยขนลุก หมื่นแปดสรุปเอาแล้วแม่เป็นอะไรตาย
แม่มันเป็นไข้ครับ
เป็นไข้ตาย
ครับมาอยู่ไม่เท่าไหร่ก็ตาย
แล้วลุงเลี้ยงเอาไว้อย่างเงี้ยเลี้ยงเอาไว้ทำอะไรอะคะ
พอออกได้หน่อยก็ตาย
โอ้ อุ้ยน่าสงสารเลยเอามาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยหนูหนูเคยสงสัยนะคะว่าเขาเลี้ยงไว้ขายเนื้อหรือเขาเลี้ยง
ไม่ผมก็เลี้ยงไว้ยัน มัน ตายจากกันนั่น
เลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนใช่ไหมอย่างเงี้ย
เลี้ยงชีวิตเขาไว้ เลี้ยงชีวิตไว้
เลี้ยงชีวิตไว้เหมือนซื้อชีวิตเขาไว้
ครับซื้อชีวิตเขาไว้ครับ
ทุกคนขาคุณลุงเขาบอกลูกลูกชายใช่ไหมคะ
นะ
ลูกหรืออะไรที่ว่าไปถ่ายมา
เนี่ยเอ่อ ที่ลูกมันเรื่องแม่มันนะถ่ายแม่มาด้วย
อ๋อแต่ลุงใครที่เป็นคนถ่ายคุณลุงเป็นคนถ่าย ถ่ายถ่ายชีวิต
ลูกลูกชายผมอีกที
ลูกชายลูกชายคุณลุง
ครับ
ไปถ่ายชีวิต
ครับ
วัวตัวเมีย
ครับ
ท้อง
ครับ
ตอนตอนถ่ายรู้รู้ไหมท้องอะไม่รู้
ก็ออกออก ไม่รู้ครับมันมาอยู่ได้นั่นก็ออกคลอดออกมาครับ
อ๋อ โอ้ ไปลูกชายคุณลุงไปถ่ายนะคะชีวิตของงัวตัวเมียมาเพศเมียซึ่งไม่รู้ว่า
ครับ
มีลูก สุดท้ายถ่ายมาได้กี่วันคะถ่ายชีวิตมาได้กี่วันจากโรงฆ่าสัตว์ด้วย
ก็ หลายวันแล้วนะครับ
อ๋อสุดท้าย
ก็มาคลอด
โอ้งัวตัวแม่เสียชีวิต
ครับ
ก็เกิดเจ้าตัวนี้ออกมาในท้อง ทุกคนดู สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหแล้วเนี่ยคุณลุงแกเลี้ยงแบบเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
ครับผม
นั่นเนี่ยโหรอดรอดชีวิตมานะคะจากโรงฆ่าสัตว์
ครับ
นะคะเลี้ยงจนกว่าจะตายใช่ ลุงแกอายุเยอะแล้วเหมือนจะเลี้ยงเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
ครับ
น่ะเห็นไหม
เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยครับ
อืม อืม พอดีหนูมาถ่ายสำรวจสถานีเนี่ยค่ะ
โอ้
ก็ก็มันก็ทิ้งร้างนอกจากเขาย้ายโยกย้ายไปหมดถูกไหมคะ
ครับ
ใช่โยกย้ายปิดตัวลงแต่ก็ไม่ไม่ได้มีใครเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่เพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยไม่มีคนเสียชีวิตแต่ว่ามันเหมือนเป็นการปิดตัว
อ๋อ
และก็ย้ายไปถูกไหมคะ
ครับ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนขาเนี่ยคุณลุงยังยืนยันนะว่าหนูก็เนี่ย หุ้ยน่ารักจัง เลี้ยงเป็นเพื่อนเนี่ยดูดิน่ะ
โอ้มามาถ่ายแบบคล้ายๆเป็นละครไปหรือเปล่า
ใช่ของหนูอะค่ะมาสำรวจนะคะ
โอ้มาตำรวจ
สำรวจ สำรวจ อ่าพื้นที่ทิ้งร้าง รกร้าง
ครับ
หนูว่าอ่าหนูล่าพิสูจน์หนูก็จะคือที่ไหนมันร้างก็คือร้างไม่ได้มีใครเสียชีวิตเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ คือมันทิ้งร้างอย่างนั้นแต่ไม่ได้มีใครเสียชีวิต
ครับ
อ่าเห็นไหม
เขาก็
คุณลุงบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
บ้านผมอยู่ตรงนี้
บ้านติดกันตรงนี้เลย
ครับ
จ้ะเอ้ย เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย เป็นบุญนะเนี่ย มา ทุกคนคะคุณลุงบ้านติดอยู่กับตรงนี้นะคะแกนะเอางัวมาเลี้ยงเนี่ย ถ่ายลูกชายเขาไปถ่ายงัวจากโรงฆ่าสัตว์ ไปถ่ายงัวมาซึ่งไม่รู้ว่าในท้องในงัวตัวเมีย ท้องแล้วมีไอ้เจ้านี้นี่ออกมา เนี่ย อุ้ยบุญนะเนี่ย น่ารักแสนรู้จัง
ครับ
คุณลุงกีทานเนื้อวัวไหมคะไม่ได้ทานทานไหมเนื้อเนี่ย
ผมไม่คิดไม่ไม่ครับครับ
ไม่ทานเนาะ หนูเองหนูไม่เคยทานเนื้องัวมาโอ้โหจะร่วมสิบปีแล้วมั้งเนี่ย หนู
ผมผมก็ไม่ไม่ไม่ทานเลยไม่
เมื่อก่อน
ไม่แตะต้องเลย
เคยทานหลังๆหนูปฏิญาณหนูไม่ขอคือหนูช่วยอะไรเขาไม่ได้แต่หนูจะขอปฏิญาณโดยการไม่ทานเนื้อเขา
ครับ
เพื่อให้เป็นบุญกุศล
ผมผมไม่ทานเลยเนื้อเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้อควายนี่ไม่
อืม อืมน่ารักอะ เห็นไหมหนูก็ว่าแล้วเห็นไหมหนูลอยเห็นมีเหมือนขี้งัวนะ
แล้วรถจอดไว้ไหนล่ะครับ
หนูจอดข้างหน้าตรงนู้นนะคะเดี๋ยวหนูก็จะเสร็จแล้วค่ะหนูจะไปแล้ว
โอ้ เดินทางโน้นมาแล้วมั้ง
ใช่หนูก็เดินสำรวจตรงเนี้ยค่ะแล้วก็มาเนี่ย ตอนแรก
ศาลใหญ่ก็อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะคุณลุงคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอให้โชคดีในการเดินทางนะครับ
คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะ
คุณลุงอายุเท่าไหร่ ต้องเป็นคุณตาแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ แปดสิบสองครับ
ยังแข็งแรงอยู่เลยทุกคนคะแปดสองแปดสองได้เลขแล้วค่ะ <laughs> คุณลุงแกเลี้ยงวัว
ครับขอให้โชคดีในการเดินทางขอให้
ขอบคุณค่ะ
คุณพระศรีรัตนตรัยช่วยปกปักรักษานะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับพญานางช่วยนำพาไปถึงจุดหมายปลายทางขอให้หลีกเลี่ยงภัยพยานอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเถิดครับ
สาธุ คุณลุงแข็งแรงมาก
เงินทองไหลมาเทมาครับ
ค่ะปีนี้หนูว่าปีนี้หนูสาหัสมากปีหน้าหนูจะตั้งต้นอะไรใหม่ๆดีๆเยอะ
ครับ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับครับเดี๋ยวกระตุ้นไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ผมด้วย ครับ
เราเป็นคุณตาแล้วเนี่ยแปดสิบสอง แปดสองนะคะทุกคนคะเลขเด็ดนะคะเดี๋ยวใคร เผื่อใครถูกเลขคุณลุงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหนูจะได้มา ซื้อของมาให้ลุงได้ ไปทุกคนคะแปดสิบสองนะคะคุณลุงใจบุญมากนะคะ ไถ่ชีวิตนะคะวัวเพศเมียนะคะจากโรงฆ่าสัตว์ซึ่งไม่รู้เลยว่า วัวน่ะท้อง จนมาบ้านนะคะเลี้ยงสักพักหนึ่ง งัวตัวนั้นคลอดลูกมีเป็นเจ้าเจ้าตัวบักกี้เนี้ยค่ะ แล้ว แม่วัวเสียชีวิต ทุกคนคะ ลุงนี่สุดยอดนะคะสาธุบุญนะหนูฟังแล้วหนูขนลุกอะ แล้วงัวเลี้ยงมาเป็นเพื่อนเล่นน่ะ เห็นปะ และลุงอายุแปดสิบสองทุกคนคะอายุคุณลุงนะคะคุณ คุณตาก็ได้นะคะ แปดสิบสอง ถ้าใคร ได้เลขอายุคุณตาที่ใจบุญไปแล้วนะคะ แปดสิบสองถูก หอย รวยเบอร์ ฝากหนูซื้อขนม ขนมผลไม้อะไรมาฝากคุณตาได้ เอาง่ายๆถ้าใครถูกนะ นะคะถ้าใครถูกเลขนี้นะคะ ฝากมาซื้อนะฝากซื้อฝากคุณลุงได้ถ้าหนูผ่านมาหนูจะ ซื้อมาผ่านมาให้คุณลุงเพราะบ้านคุณลุงติด บ้านคุณลุงนะคะติดอยู่กับ location เลยเนี่ยค่ะด้านหลังเป็นบ้านคุณลุงแกโผล่มาเลี้ยงวัวได้ นะคะคุณลุงคุณตาใจดี โอเค ทุกคนคะวันนี้นะคะ กับ location สถาน สถานี กระจายข่าวร้างนะคะ วันนี้อย่างที่คุณลุงยืนยันแล้วนะคะ คุณคุณตาอายุแปดสิบสองผู้ใจบุญยืนยันแล้วว่า ไม่เคยมีใครเสียชีวิตนะคะแต่ทุกที่มันจะมีวิญญาณผีสัมภเวสีเล่ร่อนที่เล่ร่อนไม่มีที่ไปมาอาศัยอยู่ เป็นความเชื่อโบราณอยู่แล้วนะคะสถานที่ทุกที่ ใครถูกเลขคุณลุงแปดสอง นะคะถ้าถูกฝากหนูซื้อขนม ขนมผลไม้นมมาฝากคุณคุณหนูเรียกคุณตาดีกว่าแปดสิบสองเนี่ยได้ถ้าหนูมา location นี้หนูฝากฝากหนูหนูซื้อมาให้ได้ค่ะ คุณตาน่ารักเมื่อกี้หนูคุยกับคุณตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบอกไงคะว่าหนูสถานที่จริงประวัติจริงค่ะราพิสูจน์เซอร์เวย์ค่ะ หนูเจอทุกคนดูหนูเจอแต่คนใจบุญหนูเจอแต่ผู้ใหญ่ที่มีเมตตา ชีวิตหนูเนี่ยหนูไม่ขออะไรนะทุกคนค่ะชีวิตหนูอะหนูทำงานอะหนูขอเจอแต่ผู้ใหญ่ใจดีเจอแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเมตตาและเอ็นดูหนูแค่นี้หนูไม่ต้องการอะไรเลย แค่นี้หนูมีความสุข แต่ทุกคนคะกับ location นี้นะคะวันนี้หนูขอตัวเดินทางก่อนนะคะสาธุกับทุกคนนะคะขอให้ได้เลขคุณลุงเนาะเราจะได้ซื้อขนมมาฝากคุณลุงกันเนาะวันนี้หนูไม่มี วันนี้หนูไม่มีอะไรติดมือมาด้วยปกติถ้าหนูมีเนี่ยหนูจะให้แล้ว วันนี้หนูไม่ได้มี หนูจะต้องไป location ด้วยเลยไม่ได้ซื้ออะไรติดมาเลย ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ